สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า งงจริงๆท่านผู้ชมครับ ใครที่ได้ติดตามท่าทีและจุดยืนของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ และพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวกับการแก้ไขหรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตลอด จนถึงวันนี้ถ้าไม่เกิดอาการมึนงงสับสนหรือผะอืดผะอม ก็ต้องถือว่าเก่งอย่างหาตัวจับยากทีเดียว เริ่มต้นทีเดียว ร่างรัฐธรรมนูญที่สสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังร่างไม่ทันเสร็จ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้บอกต่อสาธารณชนทันทีเลยว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย สมควรต้องมีการแก้ไขในหลายประเด็น หลังจากร่างรัฐธรรมนูญร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วและอยู่ในระหว่างที่จะนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกอีกว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นถ้าผ่านการออกเสียงประชามติแล้ว ทุกพรรคการเมืองต้องร่วมกันแก้ไขโดยทันที โดยมีตนเองและพรรคประชาธิปัตย์อาสาเป็นแนวหน้า แต่พอเห็นทำท่าว่าเสียงคัดค้านร่างรัฐธรรมนูญชักดังขึ้นจนน่าเป็นห่วงว่า อาจจะไม่ผ่านการออกเสียงประชามติ ก็นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกนั่นแหละที่บอกว่าให้รับร่างไปก่อนแล้วไปแก้เอาที่หลัง หลังการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พรรคพลังประชาชนได้รับเลือกตั้งเป็นเสียงข้างมากได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล พอนายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีเปรยๆว่าควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายมาตรา เพราะกลไกต่างๆได้รับแต่งตั้งโดยคมช.ทำให้รัฐบาลทำงานลำบาก เท่านั้นแหละ คนในพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ดาหน้ากันออกมาคัดค้านทันที รวมทั้งกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพลตรีจำลองศรีเมืองและสวสรรหา รวมทั้งสสรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรียกว่าออกมาขย่มกันใหญ่ จนในที่สุดนายสมัครสุนทรเวชต้องถอยกรูดและบอกว่าจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนครึ่งปีสุดท้ายก่อนที่สภาจะครบวาระ แต่พออยู่ไปได้สักพักเดียว พรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมกันกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยสวสรรหาพลตรีจำลองศรีเมืองและนายสนธิลิ้มทองกูล จัดการชุมนุมปิดล้อมรัฐสภาปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลและบุกยึดสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที โดยตั้งข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลพรรคพลังประชาชนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร จนในที่สุดนายสมัครสุนทรเวชก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่งด้วยข้อหาเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชนจัดทำรายการชิมไปบ่นไปออกอากาศทางโทรทัศน์ หลังจากนั้นนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนแต่ก็ถูกพรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรและสวสรรหาขัดขวางอีกตามเคย คราวนี้นอกจากจะปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลปิดล้อมรัฐสภาแล้วยังบุกบุกยึดสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง ที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีได้ใช้เป็นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกด้วย จนในที่สุดก็ศาลรัฐธรรมนูญอีกนั่นแหละ ที่สั่งยุบพรรคพลังประชาชน ซึ่งเท่ากับเป็นการล้มล้างรัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เพราะได้สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารและหัวหน้าพรรคพลังประชาชนไปพร้อมๆกับพรรคชาติไทยและพรรคมัชฌิมาธิปไตยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล หลังเกิดเหตุการณ์สงกรานต์เลือดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านและแนวร่วมนปช เคลื่อนไหวเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้ง นายอภิสิทธิ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ขอให้นายชัยชิดชอบประธานรัฐสภา ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยบอกว่าให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในบางประเด็น หลังจากนั้นตนก็จะยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ คณะกรรมการสมานฉันท์ดังกล่าวได้ใช้เวลาหลายเดือนพิจารณาจนเสร็จแล้วเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในหกประเด็น มีพิธีรับมอบรายงานของคณะกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้ ที่ห้องประชุมคณะกรรมาธิการของรัฐสภา โดยนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ รับปากว่าจะนำไปดำเนินการตามข้อเสนอ หลังจากนั้นก็เงียบไปหลายเดือนจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์เมษาพฤษภาเลือดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสียงเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ดังกระหึ่มขึ้นอีก นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ประกาศก้องว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ผ่านการออกเสียงประชามติของประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ก็ต้องทำประชามติก่อน เมื่อมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงถล่มทลายถึง สองร้อยหกสิบห้า เสียง และสามารถจัดตั้งรัฐบาล สามร้อย เสียงได้ แต่พอมีข่าวว่าสสพรรครัฐบาลและสวจำนวนหนึ่งเข้าชื่อเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา พรรคประชาธิปัตย์สวสรรหาและพันธมิตรก็ออกมาคัดค้านอีกโดยขู่ว่าจะยื่นถอดถอนสสและสวที่เข้าชื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เล่นเอาตกอกตกใจถอนชื่อกันเป็นพันละวัน ในที่สุดรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่า จะเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองเก้าหนึ่ง โดยให้มีสสรเลือกตั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนและสสรผู้เชี่ยวชาญอีกยี่สิบสองคนซึ่งรัฐสภาเป็นผู้คัดเลือกขึ้นมาทำการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เสร็จแล้วนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ แต่เผอิญเกิดมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ขึ้น รัฐบาลต้องใช้เวลาหลายเดือนแก้ไขปัญหาบรรเทาเยียวยาความเดือดร้อนเสียหาย แต่ในที่สุดก็เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองเก้าหนึ่งเข้าสู่รัฐสภาจนได้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ตั้งหน้าตั้งตาค้านแบบหัวชนฝาเรียกว่าตั้งแต่วาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการวาระที่สองขั้นกรรมาธิการและการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา กว่าจะจบวาระสองได้ก็กินเวลาไปหลายเดือน หลังจากที่จบการพิจารณาในวาระที่สองใกล้จะครบสิบห้าวัน ก็สสพรรคประชาธิปัตย์อีกนั่นแหละที่ร่วมกับสวสรรหาและตัวแทนกลุ่มพันธมิตรบางคน ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งของรัฐสภา เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตราหกสิบแปด และศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้อง ทั้งๆที่ไม่ได้ร้องผ่านอัยการสูงสุด ทำให้เสียเวลาไปหลายเดือน จนในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยยกคำร้อง แต่ก็แถมด้วยคำแนะนำที่เอามาจากความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพียงคนเดียวว่า ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ควรนำไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติเสียก่อน พรรคประชาธิปัตย์ได้ทีก็ออกมาขู่อีกว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ทำประชามติก่อน ดังนั้น ถ้ารัฐสภาลงมติวาระสามจะไปยื่นถอดถอนสสสวที่ร่วมลงมติและจะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลด้วย รัฐบาลจึงได้ตัดสินใจตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำการศึกษาโดยมีนายโภคินพลกุลเป็นประธานเสียเวลาไปอีกหลายเดือนเช่นกันเสร็จแล้วก็เสนอรัฐบาลให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญคือทำประชามติก่อนลงมติวาระสาม แต่พอตกเป็นข่าวออกไปว่ารัฐบาลจะทำประชามติตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญ เท่านั้นแหละพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาค้านอีกคราวนี้เล่นหนักถึงกับขู่ว่าจะ รณรงค์ให้ประชาชนทั้งประเทศคว่ำประชามติ และก็เช่นเคยตามมาด้วยเสียงขู่คำรามแบบแผ่นเสียงตกร่องว่าพรรคประชาธิปัตย์จะคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนถึงที่สุด ก็ไม่รู้ว่าพรรคนี้เขาจะเอาอย่างไรกันแน่ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่างงจริงๆก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ